นี่จะเป็นรีโมทไอ้ ไร้สายนะครับผม A เนี่ยคือกดลงนะครับผม ส่วน B นี่กดขึ้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้งานให้นะครับ กดลงมาครับผมถ่ายเห็นเต็มๆเลยนะ
ได้
นี่นะครับผม กดแช่ไว้นะครับผม กดแช่ไว้ ซูมมาใกล้ๆเลย ให้ลงจนสุดนะครับผม ค้างไว้เลย ให้เซ็นเซอร์ตัวนี้ครับผม ลงถึงพื้นจะมีเสียงดัง ตีดนะครับผม ก็คือสิ้นสุดแล้ว แล้วก็เข็นรถออกมา เวลาใส่ก็ถอยเข้านะครับผม แล้วก็ กดปุ่ม B นะครับผมกดเพื่อขึ้น นะครับผม นี่ครับกดค้างไว้เลยนะครับ กดค้างเลยนะครับผม เนี่ยจนสุด ก็จะลงล็อกนะครับผม รีโมทจะมี2แบบนะครับผมจะมีแบบไร้สายกับ แบบมีสายแบบมีสายจะอยู่ด้านนี้
ด้านข้างของตัวรถครับผม
ด้านข้างของตัวรถนะครับผมติดไว้ตั้งอย่างนี้ จะมีปุ่ม2ปุ่มนะครับผมปุ่มอัพกับปุ่มดาวนะครับผมขึ้นลงนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม โอเค ปิดได้